โอ้โห น้องใหม่ทีมงานโท1ครับ เจ้าฮีโน่โปรเฟีย มาซุ่มอยู่นี่เองครับ ได้ยินข่าวว่าซื้อฮีโน่โปรเฟียมาได้หลายเดือนแล้ว คันนี้ซื้อมาจากนครพนมครับคันนี้ รถทีมงานโท1โอ้ทีมงานโท1จะสะสมรถเทรลเลอร์บอ ทำไมซื้อมาเยอะจัด ด้วยเลย สภาพสวยด้วยนะ โอ้มีฝาครอบด้วยครับข้างหลัง ฝาครอบล้อ โอ้โหกันชนหน้า โครเมียมกระจังหน้า โอ้หน้าเงาเลย ท่าทรายนพรัตน์ โชคทวัฒน์ ได้เปิดดูทางใน ภายในก่อน โอ้เป็นหัวญี่ปุ่นเลยจ้ะนี่ไหมไม่ได้ทำสีเลย เป็นญี่ปุ่นเลย โอ้ยังไม่ฉีกถุงเลยนี่ ถุงยังอยู่เลย เนี่ย สภาพดูได้อยู่สวยอยู่ ดูสิ ฉีกถุงออกเนี่ยผมยังสวยอยู่นะนี่ หัวเป็นกลิ่นญี่ปุ่นเลยอ่ะกลิ่นมาจากญี่ปุ่นเลย กลิ่นอายิโนโมโตะ เดี๋ยวไปตรวจดูกี่เพลา รถกี่เพลาเครื่องอะไร เครื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะดูดีๆก่อน แต่ก่อน เป็นรถโม้ปูนมั้เนี่ย มีตัวปั่นปูน เอามาซุ่มทำสีอยู่นี่เองครับ โอ้เป็นรถสองเพลา รถสองเพลา สองเพลาสองเพลา มีฝาครอบครับ สองเพลา อู้เพลาใหญ่ต่างหาก แสดงว่าแกเอามาขายนะเนี่ยสวย คัสซีใหญ่ เครื่องอะไรเดี๋ยว ให้ดูดีๆก่อน เครื่อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ผมดูข้างบนก่อนเครื่องอะไร มาแล้วเจ้าพ่อคอนเทนต์ หัวหน้าทีมงานโท1เดี๋ยวมานี่ก็จะบอกอุ้ยมาถ่ายอะไรรถผม <laughs> ขออนุญาตหรือยัง <laughs> เจียติน ตามสไตล์อีกแหละ อู้เผาใหญ่นะ น่าเล่นอยู่ เผา ZM หรือเปล่า ฮะ
ขาย
โอ้ขาย
ฮะ
ป่ะ ขายเท่าไหร่มาพูดให้ฟังหน่อย เหมือน เครื่องอันนี้ โอ้ยเกือบขาดไม่เอา เกือบหนังไหม EM 100บอก
สวยไหม
เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่อง EP 100
EP 100ใช่ไหมไม่ใช่ EM
เฮ้ยไม่ใช่ EK
EK 100
เฮ้ย EK 100 260
EK 100
ใช่ไหม
ใช่ใช่
260เลยมา
ผมนึกว่า EM 100 EM 100 EK 100 260แรงม้า
ครับ
ขายเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลย
ไม่ได้ทำสีหัวใช่ไหม
ไม่สีเดิม
ขึ้น200สบาย
ครับ
ไม้ยังใหม่ๆอยู่เลย
เอาผมปูใหม่ด้วยนี่
โอ้พี่ปูใหม่
ใช่ไม้ผมปูใหม่
คันนี้ซื้อมา กี่เดือนแล้ว
ซื้อนานแล้ว
ตั้งแต่นู่นอ่ะ เป็นปีแล้วมั้ง
4-5 เดือนแล้วมั้ง ซื้อแล้วก็จอดทิ้งไว้อยู่นู่น ครับ
เนี่ยเพิ่งไปเอามาใช่ไหม
ใช่
เอารถไปขนมาหรือขับมา
คนมา
เอารถอะไร
รถสไลด์
อ๋อจ้างเขามาเลย
ครับ
ทำไมไม่เอาซูเปอร์เกตไปใส่มา รถตัวเองก็มี
มันอันตรายไหมมันรถนี้มันก็ยาวด้วย
มันยาวแล้วนั่นก็ยาว
นั่นแหละกลัวมันหล่นไหม มันไม่มีที่รัดดีอ่ะ
เพาอะไรเพา ZM
ครับ
ยิง DL ยิงลม
ยิงเดียว
ไม่มีสโลกลางแต่นี่ก็พอแล้วนี่เกียร์ 7 speed
โอ้ อย่างแรง
เกียร์
เครื่องนิ่มเลยอ่ะ
ฮะ
เครื่องนิ่มมาก ไม่มีควันเลย
เกียร์ 7 speed
เครื่องโคตรนิ่มเลย
เครื่องอะไรนะ EP 100
EK 100
โอ EK 100
ครับ
ดินด่วน บอกให้ลงมาถ่ายคลิปโทรศัพท์อยู่บนรถ ไม่มีปัญญาลงมาถ่าย โทรศัพท์แกอยู่บนรถ
ผมจะปูเหล็กอยู่นี่
ปูบางๆแล้วก็ทำมันเป็นน็อตเปิดปิดได้นะ
ฮะ
ปูเหล็กบางๆแล้วก็ทำเป็นน็อตเปิดปิดได้
อืม
ให้มันเป็นน็อตหมุนออกได้ทุกแผ่นน่ะ
ครับ
เวลาเขาซ่อม แล้วทำไมไม่ทำทีเดียวให้เขาพ่นทีเดียว
ไม่นี่เอาไปทำเอง
ขายเท่าไหร่
ยังไม่รู้55เลยแหละ
โอ้ขายได้55หัวโปรเฟียหัวมันก็แสนกว่าบาทแล้ว
ประมาณนั้น
120,000แล้วหัวมันอ่ะ
โอ้ยได้ชุดแต่งเยอะอยู่
เออ
ฝาครอบ
ใช่
แล้วหมวกไปใส่หมวกข้างหน้าอีก
เออ
หมวกบังหิมะ
จะใส่หมวกอีก
ของนอกอีก
พี่มีแล้วป่ะ
ผมซื้อมาแล้วอยู่บ้าน
ซื้อต่อเขามาป่ะ
ครับ นี่ดูข้างหน้าเลยยัง
ดูแล้ว ภายในยังเป็นญี่ปุ่นอยู่เลยอ่ะ ยังไม่ได้ฉีกอันนี้ออกเลย
ครับ
เสียดายไม่ได้ฟังเสียงเครื่องเนาะ
ยังเครื่องนิ่มครับ
นิ่มก็นิ่มจะเอากลับบ้านวันไหนนี่
ฮะ
จะเอากลับบ้านวันไหน
เดี๋ยวก็เอากลับแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมนี่
เสร็จแล้ว
กระบะนี้ของพี่หรือเปล่า
ใช่
เอ้าที่เอามากับหัวล็อกกี้ไม่ใช่ป่ะ
แล้วผมใส่แล้วใส่รถผมมาเลย
อ๋อ ผมก็เดากับดินด่วนอยู่ว่ากระบะพี่หรือเปล่า
อ๋อ
พี่เอาใส่สมบัติ
เขาขายเท่าไหร่นี่60,000มั้ง
เนี่ยนะ 60,000นี้ไม่มีกระบอก
ไม่มี
โอ้
แพงเนาะ
ตึงอยู่ ไม่มีชุดกระบอกถือว่าตึงอยู่
ครับ
40,000พอดี
ใส่ยางก้าวเนี่ย
ใช่กระบะมันกว้างดิ
ครับ
น่าจะ2 เมตร 20เขาขายไหม
ขาย60,000
ฮะ
60,000
ค้าขายผมจะเอากลับพร้อมกับไอ้รถนี่เลย
เอาไหมล่ะ
ฮะ
เอาไหม
ถ้าราคา60,000ไม่เอา มันทรงใหญ่
เอาไปใส่รถไหน
ซื้อหัวมาใส่ตัว ซื้อหัวมา
ใส่ข้างไหน
ก็ซื้อมาใหม่อ่ะหัวคัสซีมาใหม่
อ๋อ
ซื้อหัวคัสซีไทยมา ซื้อไอ้หลงมาแล้วก็มาสวมเลย ไอ้เรื่องกระบะผมไม่ได้คิดยากหรอกที่บอกว่าทำไม เวลาซื้อรถเก่าไทยมาแล้วมันหนักอยู่เรื่องไอ้เขียนแบบอ่ะ เขียนแบบ35,000อันนั้นมันคือกำไรเลยดิเนี่ย
รถไหน
รถไทยนี่แหละ35,000ค่าแบบนี้มันคือกำไรที่เราควรจะได้นั่นแหละ กระบะ3 เมตร 80นี่เนี่ยดูจากต่อฝาข้าง ไม่3ก็4แหละ ไม่3 8ก็4 เมตรแหละ เสาก็เสา 40
โอ้ต่อตัวนั้นเนาะ
ใช่ต่อทุกอันแหละ
ใช่ไหม
ต่อหมดแหละโอ้มาวางอย่างนี้เสียดายเหล็กมากเลยแดงหมดแล้ว พองหมดแล้ว ของใครอ่ะ
ของคนมันกวน
อ๋อคนบ้านกวนนี่มา
ของคนมีเงิน
ไปต่อมาใหม่
ของคนมีเงิน
โอ้เขาไม่ขายหรอกเขาไม่ง้อหรอกเขามีตังค์
ขาย 60,000เอาไว้นานแล้ว
60,000ก็ 60,000ก็คือ60,000แหละ โอเคครับใครสนใจก็550,000อ้าวในหน้ากิตติมศักดิ์มาอีกแล้ว รูปปากรวย
หวาน
เพื่อนนะ หวานเจี๊ยบ
อันนี้ก็หวาน
55เอาไปขายเลย
55 55ต้องไปขาย60เอา 50,000
น่าซื้อไปใช้
อ๋อค่าในหน้า50,000ถ้าซื้อกับเสียติน55แต่ถ้าซื้อกับพี่มิ้ม60
ครับ
เสียหมดเลยตัวเอง
ก็ เลือกเอาครับจะซื้อกับใครดี
<laughs> ถามแรกหัวนี่ให้ผมหน่อยดิ
ฮะ หัวไหน
เนี่ยหัวเนี่ย
เออนี่ไปใส่เมื่อกี้
ใช่แลกให้หน่อยดิ เขาจะเปลี่ยนหัวใช่ไหม หัวนอกเลยเหมือนกัน
หัวเหมือนกันเลย
ใช่
เหมือนกัน
แลกไหม
ของใครนี่
โดนชนมาฝั่งเดียวกันเลย
ของสวายป่ะ
อย่าลืมชุดนั้นเด้อพี่มิม
ครับ
ชุดพวงมาลัย power เด้อ อย่าให้เขาลืมเด้อ
อู้
คันนี้พวงมาลัย power แท้นะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยคันนี้พวงมาลัย power แท้เนี่ย
ครับนี่ power
ใช่ไอ้ที่คันที่บอกว่าเขาจะให้อ่ะอย่าลืมเด้อ
ครับ
ผมซื้อรถไปแล้วพี่มิ้มเป็นนายหน้าค่านายหน้า
ไอ้นี่ก็เอาได้ไหม ไอ้นั่นมีไหมเมื่อกี้
ไม่มี ถอดเลยวะ โหดโพดมันต่อหน้ากล้องเลยดิ
เพราะมันด่วนมันจะมีนั่นเนี่ย
<laughs> มีไหม เราถอดออกจากมะนาว มีอยู่หนองแปนก็มีออกจากรถบัสเยอะอยู่
แสดงว่านี่มาแท้ๆมาเลยนี่เนาะนี่
แท้เลยแท้เลยอะแรนเจอร์แรงเจอร์ มาจากนอกเลยปะไปพี่มิม
ไปดูปะไปดูอย่างสี
สีไหน
ที่เขาทำอ่ะ เนี่ยช่างสิงห์ทำอ่ะ
อ๋อช่างเตี้ยนะ ให้แกประเมินไปถามปะแกอยู่ไหม
ไม่อยู่
โอ้แกไม่อยู่ว่ะ
รู้บ้านอยู่
บ้านอยู่ตรงนู้น
พี่ทำมาเท่าไหร่
ไหน